ถ้าเพิ่นง่วงนอน <laughs> ผู้ดุด สร้างให้ก็เลิกเมื่อพี่น้อง <coughs> สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน ทอดบ่ ไปไหลจับอีซ้อ จับก็บ่ได้ บรรยากาศกลางคืนเนาะ สิลงมานอนอยู่ นี่มาลงนอนเฝ้าฮ้านกับเขยหล่าสองคน น้องเติ้นสินอนกับป้า ลงมาเตรียมสถานที่เมี้ยน บ่เฮ้ย เนาะ กระติกอันมันคือบ่เก็บน้ำเย็นนะ เบิ่งใส่น้ำแข็งเย็นเย็นพอ บ่ได้ผัดฮ้อน
ของเฮาหรือของช่าง
ของเฮา
ซื้อมาใส่ใหม่เลยบ่
ไปสิเอาไฟมาเสียบพี่น้อง เพราะว่าตอนน่ะช่างเพิ่นหากะปั่น
เอาหม่องใด หม่องพี้บ่หรือหม่องพี้
เออ นั่นแหละ ห้อยแม่นหั้นแหล้ว
หม่องเก่านี้
ให้มันหุ่งทางเฮา หม่องเฮานอนนำ
มันจังหุ่งไกล ตัวนี้ก็ตายเนาะ
เก็บเอา เก็บเอา
แล้วมันเสียบยังไง เดี๋ยวมันคืน เรียบร้อย
ปลดเอาเฮ้ยสายไฟมันใส่ได้
ก็อันนี้มันใช้ได้อยู่
เออมันตายแต่หลอดไฟจดเอา เอาเมื่อ
มันตายแต่หลอดมัน เวลาเขาซื้อหลอดมาใหม่เขาก็ใช้ได้ แม่นบ่ มันเป็นยังไง
นี่พากันลงมานอนสองเฒ่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เสียลูกชายนอนกับป้าเบิ่งสินอนอยู่บ่
สร้างเพิ่นต้องก็เมื่อกี้นี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นนั้นสาบเด้มันเปียกๆอยู่
ปูนยังเหลือครึ่งสอบบ่
ว่าแต่นี่ ปาดเปลืองอีหลีเนาะ
เปลืองไรสาบนี่
มันเน้นแต่ปูนเนาะ
มันแพงใหญ่
เขาเจ้าแพงหมด
สี่สอบบ่
สี่สอง สี่สองประมาณ หนึ่ง สองแพงกับแปดรวมกันทั้งนอกทั้งใน
12
16 8 บวก 8ก็เป็น16โอ้ย
พอย่างลงมา
ไอ้ ไอ้เจ๊
นี่ไปใส่
จักแล้วโอ้โหนะ
ส่วนอาทิตย์ประมาณงัว
เราเอื้อยแล้วมองพี่ ใกล้สีได้ ขึ้นเขานับมือ
<laughs> น้ำมือสิเสียเงินให้สร้าง <laughs>
มาไปแล้วเนาะ
มึงดูถูกนี่กะโอ้ยเห็นว่าซุมเพิ่นบ่ซื้อก็เหน็บพะตัวทีบแต่
ตู้ไปตู้เฮาอยู่ที่นี่
กะติถูกเฮานี่แหละ น่ะบักกระสอบยาเอาเลยได้นี่พากันปาดเลย จูดเอาไปจูดนำเด้อเฮ้ย ปิดไฟบ่ ลงมาหยัง
เนี่ย
โอ้ย
อ้าวอยากได้ยังสิยังให้
<laughs>
มาเบิ่งซื่อ มาเบิ่งซื่อ
สร้างให้กับมือ ใส่เอื้อยมาตรวจความเรียบร้อย
ตรวจงานตรวจงาน เจ้เจ้เพิ่นมาตรวจงาน
เชาะ
สอบ่
ป้ามันกบไผใหม่หมอแล้วบ่ซะ
ไปเห็นแม่นปุ้งหรือบ่จ๊ะ
เก็บขึ้นไว้นี่ให้สะอาด ไปลงมานอนจึงเอา
ถิ่มซาดไว้แล้วเนาะ
อยู่รอบรับอยู่บ่ลงมานอนสองเฒ่า
เป็นจังเนาะ เออยังแต่ตัวนี้เนาะใกล้นั่นก็หมดบัดนี้ก่อน
นั่งทางในบ่
เออยังแต่ทางในนี่ได้ตัวเดียวนี่
ยังบ่แล้วอยู่ติ
ยังตัวเดียวนี่ ใกล้นั่นก็ สิแล้วหมดแล้วตัวเท่าใดก็แล้วหมดแล้ว
ซุมเพิ่นว่าอยากให้มันแล้วมื้อนี้ บ่แล้วในห้อง
ไผ
คนงาน สร้างบ่ทันอันนั้นพากันเลิกไปเลย
เขาอยากให้มันแล้วมัน
ผู้อยู่ก็อยู่ ทีมสร้างเขาเจ้าหั้นแหละว่าอยากก่อให้มันแล้ว
เออ
พัดฮอดบ่แล้วซ้ำ
มาแล้วพอบ่แล้วเนาะ
อืม
<laughs> ถีบเลยก็ยา
เล็กเอามือหอยอันน่ะ
หอยอูไม่
พออ่ะเดี๋ยว มือหอยแค่นั้นแค่นี้
โอ้ยเขาสิไว้หอยอันบ่เขาเชื่อมนั่นเชื่อมนี่ บ่แล้วจังเอา
บ่
<laughs> เออบ่ตู้เชื่อมนั่นเด้
<laughs> โอ้ย อันนี้ได้
เขาเจ้าก็หอยใส่ตู้เชื่อมแล้วก็เอาทรายมันไปบัดสิเอาขึ้นไปแล้วพอดีเขาสิตัดอีก
ห้อยตู้ซื้อ
ยังก็เต็กสิ
เอ้า
มีแต่เหล็กบัดนี้
มันเล็กนะมันบ่ได้ใส่แล้ว
อันนี้
มีแต่เขาสิใส่แต่อันนั้นแล้วก็แล้วได้นี่
เออก็ใส่บ่ใส่ก็ปาไว้ก่อน
โอ้ย
อันนี้สิเก็บไปเลย
เอาไปโลดได้เจ้า
เสื้อก็ยังเสื้อ
ครบแล้วบ่บอกนี่
คือว่ายัง100บ่
เออยังร้อยหนึ่ง
เอามาส่งเธอสมัย
จาก บูดมาเอา แล้วก็แถม
ใส่งัวเอา
น้ำ
ที่ได้ใกล้ๆนี่ก็บ่มาหากัน
อุ้ย
เนี่ย
ปลาไหลงวกบ่ได้อีกเลย
มอเตอร์ไซค์
อีซ้อนะ
ฮะ
อีซ้อเนี่ย
วันนี้เฮาก็สิฮุบครัวลงมานอนอยู่ห้างบัด ขึ้นห้าง
ไผอยู่บ่ได้ไผสิได้ลงมานอน
จังว่าเอาไผก็ลงมาหมดแล้วหุบครัวกันยังว่า
เพื่อกระซ้ำพ่อแม่ลูกเจ้าคุณนะ
ฮะ
อ้าวมึงสิอยู่เรือนสมบัติสีเขียว คนเดียว
อยู่บ้านสีเขียว
โอ้โห
ให้เอื้ออยู่บ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ย อุ้ยเซ็งงัวตอนนี้เด้ บ่ลงไปเท่าใดคืนเนี่ยลงไปสองคืนนี่เนี่ย
นะ
บ่อยากผูกให้เป็นติดหมู่ทั้งนี้
ได้เอ้ย มื้อนี้อากาศร้อนมื้อนี้มันก็นอนออก
ไปเยื้องเด้อเด้อไปเยื้องเขียดเด้อเลย
เออสิไปนอน
อยากกินปิ้งเขียดเด้
คืออยากกินปิ้งเขียดอยู่
เข้ามาเข้ามา
ไปยัง
ย่างไปทางแป้นๆนี่นะย่านงูเด้
อู้ สิยะยังน้อยเอื้อย มันก็มีตาคือกันงูก็ <coughs> งูมันก็มีตาคือกัน
มันออกทางพูด
หยัง เออเจ้าว่าสิไปซื้อหัวกอกเจ้าบ่ได้ไปซื้อแล้วบ่เฮ้ย
เออมื้ออื่นก่อนจังซื้อมาเปลี่ยนใส่
ซื้อมาแล้ว
จักคือไปสั่งว่านี่เขาเจ้าว่าสิซื้อมาวานนี้
มันไหลแห้งโพ
มื้ออื่นสิขึ้นมาเบิ่งมื้ออื่นเช้า
มันห่วงมันขาดตัวนี้เออมันเข้าตัวนี้แหละ
แกไปในศาลนะเฮ้ย
อันขาวๆมันนะมันน่ะนะ มันพุ
ไอ้เติ้นทางไหนเนาะไอ้เติ้น คือเปิดไฟหุง
ลุงปันกลับลงมาก็ลาไว้นี่ก็ได้เนาะอีหล่าเพิ่น
ห้องเขาได้
ก็เห็นอาหาร พอทำก็บอกว่า
เนาะห้องเขาเราได้ยินเขาห้องแล้วก็ห้องน้ำ แม่ล่มยังสิไปนอนน้ำน้องกันบ่น้องงาประมาณนี้
ไปแล้วนะ ชุบแล้วบ่ได้เยอะ
จี้มักพริกนะเฮ้ย พริกดิบ ค้างใหม่เด้อป้าบ่คำ
ไปสอบลูกนะบ่
กลับมาทางกลัวเห็ดกินต่อ
สิเฮ็ดหยังกินอีกเจ้าเอ้ย มันสิพอกินบ่กบตัวเดียว
ปลากระปิงตัวเดียว
อ๋อ
ลุงกิมากินหยัง
โอ้ยกบเฒ่าบ่
ก็จึง
เป็นตะกล้ากิน ปิ้งอีกก็ได้ปิ้งหมดแล้วบ่
นี่ตัว
ยังได้สาม